สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ มะทัตตี้นะฮะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมมะทัตตี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัททัตตี้นะ สาขาสาม สาขาพรีเมียมนั่นเองนะฮะ รามอินทรากมเจ็ดนะครับ ออโต้คาซ่านะครับ ล็อกนะครับ บี สี่ทับสาม บี สี่ทับสองนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพามาชมรถเก๋งซีดานนะฮะ ด้านหน้าผมนี่เลย ก็คือเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ นะ ซี สองห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัวโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ก็ ตัวรถจริงๆนะครับ เป็นตัวรถสีน้ำเงินครับ แต่อันนี้พลาสติกเกอร์นะครับ จะเป็นจะออกสี เทาอม ทองนะครับ ก็เวลาโดนแดดเนี่ย จะออกประกายทองสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถปี สองพันสิบ สี่ นะครับ จด สิบเจ็ด นะ คันนี้นะครับ เป็นตัว ซี สองห้าศูนย์ AMG Package นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่า ตัวเบนซินล้วนเลยนะครับ เบนซินล้วนหายากนะ รุ่นนี้นะครับผม นะ ก็ ในส่วนตัวบอดี้โครงสร้างตัวรถนะฮะ เดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะ คันนี้นะครับ ราคาเราขายเพียงนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนนะครับ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ หก ปีนะ อ่า นะครับ สำหรับลูกค้าที่ ได้เข้ามาดูแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะ อ่า ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัว Option Function ของเจ้าตัว ซี สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Benz C Class นั่นเองนะครับ เป็นเบนซินล้วนย้ำอีกครั้งนะ รุ่นนี้หายากมากนะครับ อ่า ใครสนใจติดต่อมาด่วนเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว ซี สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับ คันนี้ก็ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ แอล อี ดี นะครับ Intelligent Light System นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ ของเบนซ์จากโรงงานเลย มีไฟ นะครับ Daytime Running Light ไฟ ไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวชุดแต่งของ AMG นะครับ มีในส่วนเซ็นเซอร์มาให้ด้านหน้านะครับ นี่เลย แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะครับ ก็เป็นชุดแต่ง AMG นะครับ อ่า ป้ายทะเบียนก็ สาม ขอไข่ชอช้าง ห้าเจ็ดเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ อ่า นะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ สวยนะครับเพิ่ง wrap สติ๊กเกอร์แล้วก็หลังคาตัวนี้จะเป็นตัว อ่าหลังคาแก้วแล้วนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวล้อยางนะฮะคันนี้นะครับในส่วนของยางเนี่ยจะเป็นยี่ห้อนะครับ Marshall Marshall นะครับผมผมอ่านผิดต้องขออภัยนะนะครับเป็นตัว ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่สี่นะครับไซส์ยาง สองสองห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะเป็นล้อแม็กชุดแต่ง AMG เลยนะครับเป็นห้าแฉกแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคาลิเปอร์นะครับก็จะเป็นตัวของเบนซ์เลยนะครับสีบอลนะนะครับล้อแม็กก็ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ นะกระจกนะครับก็จะได้เป็นกระจกแบบ นี้เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี LaneWatch มาให้นะครับแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ นะหลังคาก็จะเป็นหลังคานะครับ กราฟเซรามิกนะเป็นหลังคาแก้วนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นอ่าในส่วนตัวกุญแจนะฮะ Smart Entry แล้วนะครับ ไฟท้ายนะครับก็ให้มาเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม นี่เลยสวยๆนะครับมีโลโก้ ซี สองห้าศูนย์ ติดนะมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังมาให้สี่จุดแล้วก็ คันนี้ก็ อ่า มี diffuser มาให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ อ่ะมาดูฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ฝาท้ายก็จะมีช่วยนะครับตัวช่วยเปิดมาให้นะครับ รายละเอียดเอกสารต่างอยู่ครบนะแล้วก็ ในส่วนตัว นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีในส่วนยางอะไหล่มาให้นะครับจะมีตัวชุดซ่อมมาให้แล้วนะครับนะตัวรุ่นใหม่ๆนี้จะมีจะไม่มีตัวยางอะไหล่มาให้นะครับมีชุดซ่อมมาให้ อ่านะครับผม ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาทัตตี้นะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับประวัติศูนย์เลยนะครับคันนี้รายละเอียดตัวคมสันต่างๆของตัวรถนะฮะเดิมๆเลย นี่นะครับคมสันต่างๆนะตัวรถเดิมๆก็จะเป็นสีนี้เลยนะแต่อันนี้เราแรปสติ๊กเกอร์มานะครับ อ่านะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายกับด้ายสีขาวแบบนี้ นะครับ ช่องแอร์นะครับพรมก็ได้เป็นพรมแบบว่าเตอตกแต่งมานะครับมีม่านด้านหลังมาให้ นะครับ หลังคาจะเป็นหลังคาแก้วนะครับ นะแล้วก็ภายในคือสวยนะครับดูหรูดูสปอร์ตมากนะครับผม อ่า นี่นะครับ ในส่วนตัวเครื่องเสียงนะครับจะเป็นตัว นี่เลยเครื่องเสียงแบบว่า เครื่องเสียงอย่างดีเลยนะฮะผมจำยี่ห้อไม่ได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะ Memory Set สามจุดนะครับให้นะ ตัวแผงประตูก็จะมี central lock มีกระจกไฟฟ้าที่เปิดประตูด้านหลังนะครับมี welcome light มาให้ นะแล้วก็ในส่วนตัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับเลยนะอันนี้การันตีเลยเดิมๆนะครับ นะครับเพจต่างๆอยู่ครบนะ scuff plate ตรงนี้นะครับยังไม่แกะพลาสติกเลยนะฮะลูกค้า นี่เลยนะครับ เบาะนั่งสบายนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ ชุดแต่งนะครับ AMG เป็นแบบท้ายตัดแบบนี้เลยนะครับ Paddle Shift มาให้ นะครับเมาส์นะครับก็จะมีแบบ นะก็ดูหราดูหรูหราดูสปอร์ตนะครับสไตล์เบนซ์เลยนะครับมีหน้าจอมาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านใน นะครับนี่นะครับตัวเกียร์จะอยู่ตรงมือนะครับ ตัวนี้ก็นี่นะครับถอยหลังก็จะมีกล้องอ่าลืมแจ้งมีมีกล้องถอยหลังนะครับ อ่ามีเซ็นเซอร์มาให้อีกนะครับนี่เลย นะ อ่านะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยไฟตรงนี้จะเป็น นี่นะครับ เปิดหลังคาแก้วนะนี่เลย อ่านะครับอ่ะเวลาปิดก็ นี่นะครับ แอร์แบ็กมาให้เก้าใบนะครับจะมีตรงเสา A นะครับสองเสา B นะครับตรงสะโพกใต้พวงมาลัยหรือว่าด้านหลังนะครับ อ่านะฮะ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะตั้งอยู่ที่นะครับรามอินทรากมเจ็ดนะครับเข้ามาดูได้เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องกัน อ่ะสักครู่นะครับ อ่าราคาคันนี้ไม่แพงนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ ราคานี้ผมบอกได้เลยนะครับไม่แพง ไม่แพงนะฮะลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ออกรถเงินเหลือได้เลยนะ อ่านะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับคันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งราคาหน่อยนะครับผม นะ คันนี้ราคาขายที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะเป็นตัว สี่ สอง ซี สองร้อย นะครับ AMG Package ปี สองพันสิบสี่จุดสิบเจ็ด นะครับ อ่าตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนเลยนะครับ นี่นะในส่วนตัวห้องเครื่องเดิมๆนะครับ อ่าเป็นตัวเครื่องขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ คานหน้าเดิมๆนะครับ แก้มเดิม รถไม่มีแตะมามาแน่นอน ไม่มีประสบอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เราการันตีได้เลยนะครับ อ่านะฮะก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเจ้าตัว รถเก๋งซีดานนะครับ segment นี้นะครับ ตัว C Class แนะนำเลยเจ้าตัว Benz นะครับ C นะครับ สองห้าศูนย์ AMG Package ปี สี่จุดสิบเจ็ด นะฮะราคาขายที่ หนึ่งล้านนะครับสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ หก ปีนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สนใจยังไงก็ติดต่อมาหาผมนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มาทัตตี้นะครับ เข้ามา add ไลน์ได้เลยนะครับ โทรมาขอบโทรมาคุยนะฮะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ทางช่องของผมด้วยนะครับส่วนนี้ผมมาทัตตี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ